ถามว่าฮอตไหมล่ะคะ หนูก็ไม่ฮอตหรอกค่ะ เพราะว่าถ้าฮอตคือคนอื่นต้องมาชอบเราใช่ไหมคะแต่ส่วนมากหนูจะไปชอบคนอื่นมากกว่า
ค่ะ
อื
ใช่ แล้ว
อืม
ม
ก็ตอนนั้นด้วยความที่เรามีความฝันหลายอย่าง ก็เลยไม่ได้โฟกัสเรื่องแบบว่าแฟนหรือว่าคนเข้ามาจีบ
แต่ก็มีคนที่เข้ามาจีบหนูก็ดาวพอสมควรนะคือหมายถึงว่าเวลาที่อยู่เป็นเป็นคนที่โดดเด่นในโรงเรียน
คือภาพบนเวทีเนี่ยคือหนูก็คือแบบประกวดดาวหรืออะไรเงี้ยค่ะดาวมหาลัยตอนนั้นหนูเป็นดาวธรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะค่ะ อืม
แล้วเสร็จแล้วพอหนูเป็นดาวธรรมศาสตร์เนี่ย <laughs> ภาพบนเวทีดูสวยใช่ไหมคะก็มีคนมามาจีบเราแล้วเขาก็มาเจอเราที่มหาลัยหรืออะไรเงี้ยคือด้วยความที่หนูไปมหาลัยเราไปเรียนหนังสือใช่ไหมคะหนูก็ไม่ได้แต่งหน้าใส่กระโปรงพีทแบบยาวรองเท้าผ้าใบใส่เสื้อตัวใหญ่นิดนึงเอาแบบถนัดว่าแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละค่ะเขาก็มาบอกว่าเออน้องครับพี่รู้สึกว่าเราแบบเราเข้ากันแบบไม่ค่อยได้มันมันเลยสไตล์เรา
ค่ะค่ะ
<laughs> มันเลยสไตล์เราแบบ
ก็บอกแบบนั้น
เออใช่ค่ะเหมือนมันไม่ค่อยแบบคลิกกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยหนูก็แบบจริงเหรออะไรเงี้ยเสียใจจังเลยอะไรเงี้ยค่ะพอเขาไปหนูก็หัวเราะ
ค่ะ เอ้า
ใช่เพราะ
แปลว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เสียดาย
ไม่ค่ะ
ไม่ได้เสียดายอะไรก็แค่ก็แค่อ่ะเขาอยากจีบก็จีบก็ลองคุยกันไป
ใช่แต่ อยากจีบก็จีบใช่มันมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่อยากมาจีบฉันก็ไม่เป็นไรแต่ฉันสามารถจีบผู้ชายเองก่อนได้ด้วย
<laughs> ใช่คือหนูชอบคนคนนึงก็เป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วเขาก็น่ารัก
ค่ะ
แล้วหนูก็จีบเขาหนูก็เลยเดินหน้าจีบคนนี้ หนึ่งปี
โดยโดยโดย
ก็คือดูก่อนว่าเขาชอบอะไรตอนแรกก็ซื้อขนมอะไรไปให้แล้วพอเขาพูดเรื่องแบบมีหนังสือปรัชญงปรัชญาอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยคืออะไรทีนี้เขาคือเขาก็ชวนเราแบบไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมหนูก็ตามเขาไปหมดทุกที่ลองดูว่าชีวิตในแบบเขา
ค่ะ
แม้แต่ในความรักหนูก็มุ่งมั่น
อะจะเป็นยังไง <laughs> ใช่ค่ะ
ทุกสิ่งมุ่งมั่นจริง
ใช่แล้วก็
บุคลิกลักษณะแบบไหนคะที่เราแพ้
คือเขาแบบเออแกแบบแกโดนข่าวเยอะมากเลยแกแบบคงเครียดคือหนูไม่เครียดแต่หนูก็ต้องบอกว่าเครียดเพราะหนูจะได้คุยกับเขา
คือฉันต้องอ่อนแอฉันอ่อนแออยู่
เขาก็เลยพาหนูไป
ใช่เขาก็แบบเขาเขาชอบพูดเรื่องธรรมะนู่นนั่นนี่แล้วเขาก็
ทางธรรม
ค่ะค่ะ
แบบเออแนทไปปฏิบัติธรรมไหมหนูก็บอกเออไปสิแต่ว่า <laughs> ของหนูไปอ่ะแบบปิดวาจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันไม่ได้เจอกันไม่ได้คุย
อุตส่าห์อยากจะคุยกับเขา
อุตส่าห์อยากไปกับเขาแต่ไม่ได้คุยกันเลยฮะ
ใช
ปฏิบัติไม่ให้
่
แยกกันไปเลย
พูดอ่ะค่ะ
ใช่แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะคะอยากกลับไปปฏิบัติธรรมอีกก็ต้องขอบคุณเขามากๆที่พาเราไปหนูจีบ
อืม
ค่ะ
เขาแบบเป็นปีค่ะ
เป็นปี
ก็คืออ่ะเขาทำอะไรฉันก็ทำด้วย
ใช่
อืม
ต่อให้จะแบบเลิกงานดึกแต่เขาชวนไปแบบไปกินข้าวหนูก็โอ๊ยหิว
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นแฟนเป็นเพื่อนๆกัน
ใช่ค่ะมากๆใช่หนูก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเราแบบทำเต็มที่แล้วหนูก็เลยโทรหาเขาแล้วก็ขอเขาเป็นแฟนก็เลยบอกว่าเอ้ยเราแบบเป็นแฟนกันได้ไหมเราแบบ
หนูอยากเลื่อนเป็นแฟนใจจะขาดอยู่แล้ว
พูดพูดโทรศัพท์
ชอบเธอ ใช่ค่ะ
เขาตอบว่า
โทรหาเขาก็เงียบไปแป๊บนึงแล้วเขาก็บอกว่าเออเราว่าแบบเป็นเพื่อนมันก็ดีอยู่แล้วป่ะ
หืม
หนูก็แบบเออเป็นเพื่อนก็ได้โอเคจบหนูก็มานั่งคุยกับตัวเองว่า หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแบบเต็มที่ละ เป็นเพื่อนก็ได้หนูก็อยากมีคนนี้ถ้าไม่ได้เป็นแฟนเป็นเพื่อนในชีวิตหนูก็จะ happy มาก
เสียใจไหมคะ
ก็เสียใจค่ะก็
ค่ะ
ร้องไห้ไหม
เสียใจอืมไม่ร้องค่ะแต่แค่รู้สึกว่าเหมือนเราทำเต็มที่แล้วอะคือเราตามจีบเขามาเป็นปีอะทำทุกอย่างไปปฏิบัติทำอะไรที่มัน hardcore เราทำมาหมดแล้ว
<laughs> ไปปฏิบัติธรรมด้วยแล้วนะ
ใช่ก็เสียใจอยู่แต่ก็ move on ค่ะหนูเคารพการตัดสินใจของคนที่หนูหนูรักหนูชอบเขาใช่
อือหือ
อืม
แล้วก็แบบเป็นเพื่อนกันเต็ม
อืม
หลังจากนั้น
ที่
เขากลับมาง้อไหมฮะ
อีกอีกประมาณสามวันเงี้ยเหมือนเขาก็โทรมาแล้วเขาก็บอกว่าเออแบบเดี๋ยวเราก็ลองคุยกันใหม่ไหมเหมือนแบบเราลองคุยกันไหม
เดี๋ยวนะคำคำว่าลองคุยกันใหม่แปลว่า
หนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเหมือนตอนนั้นเหมือนเขาบอกว่า เหมือนเขาบอกว่าเออเดี๋ยวเราลองกลับมาคุยกันใหม่ไหมแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยแบบว่ากันใช่
มันเหมือนเป็นประโยคว่าเรามาลองให้โอกาสกันอีกสักครั้งไหมว่าเราอาจจะเป็นแฟนกันได้
อืมอารมณ์ประมาณนั้น
ใช่
ก็ได้นะ
ค่ะ
ค่ะแล้วหนูตอบเขาว่า
อ๋อเรา เราคิดกับเธอแบบเป็นเพื่อนแล้วแล้วเราก็คุยกับคนใหม่แล้ว
หนูสับสวิตช์ได้ใน
สามวันนะ
<laughs> คือคนที่หนูคุยด้วยอ่ะคือเอาง่ายๆว่าหนูตามจีบคนนี้ปีหนึ่งแล้วมีอีกคนหนึ่งอ่ะก็ตามจีบหนูปีหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อมันเหมือนกับเป็นภาพสะท้อน
อืม
ใช่
อือหือ
เพราะฉะนั้นพอหนูได้รับคำตอบจากคนที่หนูจีบปุ๊บหนูก็เลยหันกลับมา
หนูก็ให้ใช่หนูก็ให้โอกาส
ให้โอกาสกับอีกคนหนึ่ง
ใช่ให้โอกาสอีกคนหนึ่ง
ภายในสามวันนะลูก
ใช่ค่ะ
แต่มันสับสวิตช์หัวใจได้ขนาดนั้นเหรอคะในขณะที่เรารักเขาคนนั้นมาปีนะ
เพราะว่าหนูรู้สึกว่า ถ้ามันไม่ใช่มันก็ต้อง move on ต่อไม่งั้นเราก็ต้องมาจมปักกับอย่างเงี้ยทั้งวันเพราะหนึ่งปีอ่ะมันก็มีหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเหมือนเราไม่มีแบบตัวตนอ่ะเหมือนเราคุยกันอยู่แบบสองวันสามวันหายอะไรเงี้ยแล้วก็อีกวันหนึ่งก็มันเป็นอย่างเงี้ยมาหนึ่งปีหนูก็ถามตัวเองว่าเราอ่ะจะทนแบบนี้ได้ตลอดไปไหมพอเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้แล้วอ่ะดังนั้นเราก็ต้องยอมรับในเงื่อนไขนี้ให้ได้แล้วหนูคุยกับตัวเองว่าหนูรับไม่ได้เพราะว่าหนูต้องทำงานหนูต้องการคนที่คุยแล้วก็จบไม่ใช่แบบอยู่ๆหายไปอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูจะไม่ทนกับความรู้สึกนี้แล้วก็ตัดสินใจ
อ๋อ อืม
move on ออกมาเลยแล้วก็ให้โอกาสคนที่มาจีบเราเพราะเขาก็สู้สุดเท้าเหมือนกัน
อืม
<laughs> เพราะ
สู้สุดเท้าอ่ะ
เออ
ฉันไม่เคยได้ยินคำว่าสู้สุดเท้า
หนูจะบอกว่าสู้สุด
มีแต่สู้ ใจอ๋อสู้สุดเอาโอเค
อ๋อโอเคปรับให้สุภาพแล้ว
โอเคโอเคอ่ะถ้าสู้สุดพอนึกออกโอเค
ภาพสุภาพ
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาเขาก็แบบ
แล้วเขาก็รู้ว่าหนูแบบก็จีบจีบคนนี้อยู่
แต่เขาก็ไม่ท้อ
ใช่เขาก็ไม่ท้อ
ค่ะแต่มันเหมือนกับ่การที่เห็นเงาของตัวเองเนาะ
ใช ใช่ใช่หนูเหมือนหนูเห็นตัวเองแล้วหนูก็เลยอยากให้โอกาสเขา
แต่หนูไม่ได้ประชดใช่ไหมคะ
ไม่ได้ประชดเลยค่ะ
ซึ่งตอนที่บอกว่าให้โอกาสไม่ได้แปลว่าไปเป็นแฟนคนนั้น
ใช่ค่ะ
แค่เปิดใจลองดูซิว่าไปกันได้ไหม
ใช่ค่ะพี่อั๋นก็คบกันมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
โอ้
แค่วันเปิดใจวันนั้นคบมาถึงปัจจุบันกี่ปีคะ
ใช่ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ตามจีบเรามาเป็นปีสองพันสิบห้าแล้ว
อื
ก็ก็หกเจ็ดปีนี่
ก็
ม
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อืม
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโอกาสไม่ได้มาบ่อยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามต้องรีบคิดไวๆเนอะ
เพราะตอนที่แนทให้โอกาสเขาอะแนทถามเขาอยู่ประโยคนึงถามว่า
ค่ะ
นี่เราตามจีบพี่ทำไมเนี่ย เขาเป็นเด็กตอนนั้นเขาประมาณหนูห่างจากเขาประมาณ สามถึงสี่ ปีตอนนั้นเขาเพิ่งจบม หก
หมายถึงคนที่ตามหนูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือเขาบอกว่าคือผมคิดว่าในชีวิตผมอ่ะอาจจะเจอผู้หญิงอีกหลายคนอาจจะดีกว่าพี่สวยกว่าพี่หรืออะไรแบบก็ตามแต่ว่าคนที่ใช่อ่ะถ้าผมคิดว่าถ้าผมผมปล่อยพี่ไปคราวนี้ต่อให้จะอีกกี่คราวอ่ะผมไม่มีทางได้พี่กลับคืนมาแน่ๆณวันนี้ที่ผมเจอพี่แล้วอ่ะผมขอแบบผมผมขอทำเต็มที่แล้วผมแบบผมขอจีบพี่ผมแบบไม่อยากปล่อยพี่ไป
อืม ซีรีส์ชัด
เออหนูคิดในใจอืม <laughs> อ่าลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ลองดูไงจ๊ะเจ็ดปี
ๆค่ะ
แล้วไปเจอกันได้ไงอะ
ใช่ เจอกันครั้งแรกเลยนะคะแบบครั้งแรกสุดๆที่แบบไม่รู้จักกันเลยหนูไปเดินแบบแล้วเสร็จแล้วว่าก็มีเด็กผู้ชายคนนึงเนี่ยหนูกำลังซื้อไอติมอยู่กับเพื่อนแล้วนางเนี่ยคือเดินขึ้นบันไดเลื่อนหนูก็สะดุดตาว่าเฮ้ยคนนี้น่ารักจังแค่แค่นั้นแล้วหนูก็แบบไม่ได้คิดอะไรอันนั้นคือเจอกันครั้งแรกแต่นางอะจำหนูได้และทีนี้พอมาเจอกันแล้วรู้รู้จักกันจริงๆเนี่ยรู้จักตอนผ่านเอ่อพี่เบลค่ะตอนนั้นตอนนั้นอ่ะเขาอ่ะจะมา
อืม ค่ะ
cast เป็นเด็กในสังกัดของ
พี่ฉอด
ของใช่ค่ะเหมือนมันจะมาทำ cast
อ๋อเหร
อื
ใช่เหมือนเขาจะมาทำ
อ
ม
cast ด้วยแต่ด้วยความที่เหมือนพ่อเขาอยากให้เขาเรียนก่อนค่ะก็เลยเหมือนไม่ได้มาแบบว่ามาทำงานแบบเหมือนในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
อืมอืม
แล้วก็เจอกันพอเจอกันแล้วมีโอกาสได้คุยอ่ะก็รู้ว่าเด็กคนนั้นที่เราเจอวันนั้นอ่ะก็คือใช่ใช่กับคนเดียวที่แบบมายืนคุยกับเราตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ใช่
แสดงว่าน่าจะพูดได้ว่าในแต่ละคนที่ผ่านมาไม่เคยมีใครทำให้แนทอกหักได้เลย
โอ้มีค่ะ มี
เหรอคะเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
คือตอนนั้นมันอยู่ในช่วงอยู่ในช่วงก่อนก่อนสองคนนี้ที่หนูจะจีบกับคนที่จะมาจีบแนทอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือช่วงในนั้นช่วงนางแบบใหม่ๆ ก็มี ก็คือมีคนมาจีบหนู แล้วก็เป็นก็เป็นแฟนกัน
อ๋อเป็นแฟนกัน
อยู่ประมาณหก เจ็ด แปดเดือนแต่ด้วยความที่หนูโฟกัสงานเป็นหลักเขาชวนไปไหนเลยอะไรเงี้ยหนูเป็นคนที่ไม่ชอบเที่ยวแบบเที่ยวกลางคืนหรืออะไรเงี้ยค่ะคือหนูก็พยายามแล้วนะคะหนูไปมาแล้ว
คือเราพยายามเที่ยวดูอย่างเงี้ยเหรอคะเป็นคำที่แปลกมากพยายามจะเที่ยวกลางคืนแล้ว
ใช่ค่ะ หนูหนูพยายามแล้วจริงๆค่ะหนูไปแล้วมันแบบมันง่วงมันหาวแล้วมันก็รู้สึกว่ามันแบบอากาศหายใจไม่ออกแล้วเสียงมันก็ดังมากแล้วแบบอยู่ใกล้กันต้องตะคอกตะโกนคุยกันแล้วหนูแบบอึดอัดมากหนูพยายามแบบสามรอบเลยค่ะแล้วหนูรู้สึกว่ามันไม่เป็นผล
ไม่เห็นชอบเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะคือหนูแบบเปิดใจแล้วนะหนูไปแบบโฟโฟนะมีเพลงหนูก็แบบเออเออแต่มันอยู่แค่แป๊บเดียวมันรู้สึกแบบเออมาทำอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้อ่ะมันเปลือง
ชอบจังเลยว่าแต่หนูได้พยายามแล้วนะคะแต่มันไม่เป็นผล <laughs> ชอบจังเลย
ใช่ เหมือนเราไม่ค่อยมีกิจกรรมร่วมกับเขาหรืออะไรเงี้ย
อืมซึ่งเขาเป็นคนชอบเที่ยวแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเหมือนเขาก็เป็นคนชอบเที่ยวมีกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วจนแบบเหมือนเขาก็ไปมีคนอื่นเลย
อืม อืม
ใช่แล้วหนูก็เสียใจหนูก็เสียใจร้องไห้แบบประมาณสองสามอาทิตย์อยู่ในมุมห้องตัวตัวกระจอยลอยแล้วก็ร้องไห้อย่างนี้เวลาแบบไปไหนมาไหนเอ๊ะดูนะนะเคยกินด้วยกัน อะไรเงี้ยใช่ไปไหนแบบก็ร้องไห้กินข้าวก็ร้องไห้ แล้วพอคนเรามันเสียใจถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะมันพลิกฟื้นขึ้นมาเลยนะคะมันตีกลับเลย
มันตีกลับไง
อยู่ๆมันก็หาย
อืม
ใช่ค่ะอยู่มันก็หายแต่หนูเสียใจสุดจริงๆนะคะหนูอยู่มุมห้องนี่เป็นแบบหลายวันนะพอเราเสียใจเสร็จแล้วอยู่ๆมันสติมันก็มาค่ะ
อืม
พอสติมาเสร็จหนูก็ลุกขึ้นทำอะไรใหม่หมดเลยก็ตั้งใจแบบหางานแคสงานทำงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงเนาะ
อืม
บางครั้งเสียใจอะปล่อยให้สุด
อืม
อืม
แล้วมันจะถึงจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ฉันว่าฉันทรมานพอแล้วแหละ
ใช่มันเสียใจจนถึงแบบที่สุดของที่สุดแล้วค่ะก็เลยก็เลยก็เลยรู้สึกว่าอืมพอแล้วแหละ
พักเรื่องของน้องแนทไว้สักครู่หนึ่งนะคะมีเรื่องดีๆมาฝากกันค่ะโชกุบุสึผู้นำในตลาดครีมอาบน้ำของไทยด้วยยอดขายอันดับหนึ่งถึงสามปีซ้อนค่ะพัฒนาสินค้าใหม่ซึ่งต้องถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยกับเจลอาบน้ำโชกุบุสึ Skin Solution Series ค่ะเจลอาบน้ำสูตรอ่อนโยนนะคะที่นำเอานวัตกรรม Double Prebiotic ผสานกับสารสกัดกัญชงค่ะช่วยปรับสมดุลให้กับผิวและดูสุขภาพดีด้วย พี เอช ห้าจุดห้า มีคุณสมบัติช่วยแก้ไขปัญหาผิวกายที่กวนใจผู้บริโภคอย่างเช่นปัญหาสิวผิวแห้งขาดน้ำผิวไม่ firm นะคะมาพร้อมกับกลิ่นหอมซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะสูตรเลยอาบน้ำทั้งทีก็ต้องแบบครบทั้งกลิ่นหอมติดผิวและก็ผิวสวยด้วยมีให้เลือกถึงสามสูตรสำหรับปัญหาผิวสามประเภทค่ะสูตรแรกสูตร Advanced Moisture and Protection สูตรนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับผิวที่แห้งกร้านช่วยบำรุงผิวให้ดูผิวแบบชุ่มชื่นอิ่มน้ำค่ะแถมยังช่วยเรื่องของการปกป้องผิวจากมลภาวะมีกลิ่นหอมผ่อนคลายผิวแห้งต้องเลือกสูตรนี้เลยสูตรต่อมาค่ะสูตร Acne Solution เหมาะสำหรับผิวที่มีสิวหรือว่ารอยดำจากสิวผ่านการทดสอบการฆ่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวเผยผิวเนียนดูกระจ่างใสมีกลิ่นหอมหวานสดชื่นค่ะสูตรสุดท้ายค่ะสูตร Skin Booster เหมาะสำหรับผิวที่ไม่ firm มีสาร antioxidant ค่ะช่วยให้ผิวของคุณ firm นุ่มเด้งกลิ่นหอมหวานละมุนมากๆเลยนะคะใครก็ตามที่มีปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิวแห้งไม่ firm แนะนำโชกุบุสึ Skin Solution Series Shower Gel ค่ะพิสูจน์แล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้รู้สึกผิวดีขึ้นจริงจำหน่ายแล้วนะคะขนาด ห้าร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาสวยๆเลยค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะปัญหาเรื่องความรักต้องปรึกษาพี่อ้อยพี่ฉอดที่ Club Friday ปัญหาเรื่องปัญหาของผิวนั้นจัดการได้ด้วยโชกุบุสึ Skin Solution จบปัญหาผิวสิวแห้งไม่ firm ไปติดตามความรักของน้องแนทกันต่อเลยค่ะหนูเคยใช้เงินวันละ
ห้าบาทห้า
กี่ ห้าบาท
ตอนที่เข้ามากรุงเทพใหม่ๆหนูมีกระปุกออมสินที่หนูเก็บไว้ที่บ้านตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยคำนวณแล้วว่าในกระปุกออมสินอ่ะมันต้องใช้ประมาณวันละห้าบาทไม่เกินเจ็ดบาทมันถึงจะอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือนหมูยอชิ้นละห้าบาทแล้วเพื่อนหนูเขาก็หุงข้าวมาแล้วก็กินน้ำกินอะไรเอาตอนนั้นหนูก็คิดในใจอุ้ยชีวิตอย่างมารันทดแต่ว่า
อืม โอ้โห
Club Friday Show.